สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ว่าวิเชียรสั่งต้มข้าวโพดหวานสองตันแจกชาวโคราช นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ประชุมหารือถึงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหลังประสบวิกฤตข้าวโพดหวานล้นตลาดราคาตกต่ำจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้โรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศลดการรับซื้อข้าวโพดหวานลงจนทำให้ผลผลิตล้นตลาดทั้งนี้ภายหลังจากการหารือร่วมกันผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยถึงแนวทางการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาว่าเดิมทีพี่น้องเกษตรกรจะปลูกข้าวโพดหวานส่งโรงงานแปรรูปเป็นน้ำข้าวโพดข้าวโพดกระป๋องส่งออกนอกประเทศพร้อมทั้งส่งในรูปแบบผักสดไปยังประเทศกัมพูชาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้โรงงานไม่สามารถแปรรูปผลผลิตข้าวโพดหวานส่งออกต่างประเทศได้ทำให้ข้าวโพดหวานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาขณะนี้ตกค้างอยู่ในพื้นที่จำนวน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตันจึงได้มีการหารือเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเบื้องต้นจะทำการหารือกับทางจังหวัดสระแก้วถึงแนวทางในการส่งออกข้าวโพดหวานเพื่อหาแนวทางในการส่งออกข้าวโพดหวานจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานอกจากหาตลาดในต่างประเทศแล้วตลาดในประเทศโดยเฉพาะในจังหวัดทางภาคตะวันออกจะประสานงานเพื่อขอให้มีการนำข้าวโพดหวานไปจำหน่ายคาดว่าในอีก หนึ่งถึงสอง วันจะรู้ผลสำหรับตลาดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้ให้แต่ละอำเภอหาตลาดเพื่อให้เกษตรกรมีพื้นที่ในการจำหน่ายผลผลิตของตนเองและอีกหนึ่งอย่างที่ทางจังหวัดจะจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรคือการจัดงานวันกินข้าวโพดหวานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโคราชกำหนดจะจัดในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคมนี้ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรนำข้าวโพดหวานมาจำหน่ายให้กับประชาชนในราคากิโลกรัมละสามบาทพร้อมกันนี้จะมีการสาธิตการต้มข้าวโพดหวานเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้สำหรับคนที่สนใจไปสร้างเป็นอาชีพเสริมโดยจะมีการต้มข้าวโพดจำนวนสองตันแจกให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ชิมฟรีอีกด้วย นายวิเชียรกล่าวอีกว่าสำหรับข้าวโพดหวานมีประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นบำรุงสายตาเนื่องจากข้าวโพดหวานมีวิตามินเอค่อนข้างสูงส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจเนื่องจากการรับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงโดยเฉพาะธัญพืชอย่างข้าวโพดอาจจะช่วยลดระดับไขมันในเลือดซึ่งช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดในหัวใจได้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ